ช็อกสั่นสะเทือน และอาจถึงการละอวสาน กราบสวัสดีครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลในวันที่สโมสรของเรากำลังลุกเป็นไฟนะครับ เปิดประเด็นด่วนที่สุดกับการตัดสินใจที่ช็อกโลก เมื่ออาร์เนอ สล็อตหนีสื่อ งดแถลงข่าวก่อนเกมดวลพาเลซ ทำกลางวิกฤตฟอร์มบูแพ้ ห้าจาก หก นัด นี่คือสัญญาณอะไรกันแน่ ซ้ำเติมด้วยคำสารภาพที่อาจเป็นการฆ่าตัวตายของตัวเอง เมื่อสล็อต ดันปากพาจนชี้จุดตายของทีมตัวเอง จนเหมือนมอบคู่มือพิชิตหงแดงให้กับคู่แข่ง ทั่วทั้งลีก ผลลัพธ์คืออะไรเนี่ยแหละครับลิเวอร์พูลโดนหั่นเรทแชมป์หลุดโผทีมเต็งอย่างเป็นทางการแล้วหลังแพ้สี่เกมรวด ความฝันกำลังจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตา และแล้วข่าวร้ายที่สุดก็มาถึงนะครับ Breaking News สัญญาฉบับใหม่ของอาร์เนอ สล็อตถูกบอร์ดบริหารสั่งเบรกหยุดชะงักทุกอย่างในทันที นี่คือฟางเส้นสุดท้ายใช่หรือไม่ เพราะล่าสุดมีรายงานว่าโอลิเวอร์ การ์เนอร์ถูกวางให้เป็นเต็งหนึ่งแทนที่จะเข้ามาเสียบเก้าอี้เขาในทันทีหากสล็อตโดนปลด เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับที่สรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้าจากช่องชายผู้บ้าคลั่ง ลิเวอร์พูลนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ Breaking News นะฮะ สัญญาฉบับใหม่อาร์เนอ สล็อตหยุดชะงักนะครับการเจรจาต่อรองเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ของอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ยุติลงอย่างสมบูรณ์ หลังจากมีการประชุมนัดสำคัญกับบอร์ดบริหารของสโมสรที่แอนฟิลด์ในวันนี้ การเจรจาต่อสัญญาสล็อตยุติลงโดยสิ้นเชิง ข่าวใหญ่สะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่อการเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวของอาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชคนสำคัญของทีมได้หยุดชะงักลงอย่างสมบูรณ์นะครับทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือชาวดัตช์รายนี้ ท่ามกลางช่วงเวลาที่ทีมกำลังเผชิญกับฟอร์มที่ย่ำแย่นะครับมีรายงานยืนยันว่าการประชุมที่กำหนดไว้ล่วงหน้าได้จัดขึ้นในวันนี้ระหว่างผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลกับตัวแทนของอาร์เนอ สล็อตเพื่อหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขและรายละเอียดของสัญญาฉบับใหม่ ที่มีเป้าหมายจะต่ออายุจากสัญญาเดิมที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเปิดเผยว่าการพูดคุยดังกล่าวได้ล่มลงไปในที่สุดโดยไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆทำให้สถานการณ์การต่อสัญญาของสล็อตต้องหยุดนิ่ง แบบไม่มีกำหนดนะครับ การพัฒนาที่น่าตกใจนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลหลังจากฟอร์มของทีมตกลงอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา อนาคตที่คลุมเครือแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของอาร์เนอร์สล็อตนะครับจะยังเหลืออีกเกือบสองปีแต่การที่เจรจายุติลงเช่นนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายในสโมสรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งในสายตาของแฟนบอลและนักเตะที่กำลังต้องการความชัดเจนจากผู้นำทีม แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุนะครับว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีกำหนดวันประชุมรอบใหม่และความล่าช้าที่เกิดขึ้นอาจบ่งบอกถึงความเห็นที่ไม่ลงรอยกันในประเด็นสำคัญบางอย่างซึ่งอาจรวมถึงระยะเวลาของสัญญาค่าเหนื่อยหรืออำนาจในการตัดสินใจเรื่องการซื้อขายผู้เล่น สโมสรลิเวอร์พูลนะครับยังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่คาดการณ์กันว่าแรงกดดันต่อคณะผู้บริหารจะเพิ่มสูงขึ้น หากกุนซือในวัย สี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ไม่สามารถพาทีมกลับมาทำงานที่น่าประทับใจได้ในเร็ววัน เราก็จะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและนำเสนอความคืบหน้าทันทีถ้าหากมีรายงานเพิ่มเติมนะฮะ บอร์ดยังไม่ต่อนะฮะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะต่อตอนนี้ผลงานไม่ดีนะครับก็เลยหยุดชะงักไว้นะครับ อ่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไป เราไปต่อกันที่สื่อของ Sport Bild กันหน่อยนะฮะ พลิกโผเลยนะฮะ ซีดานโปรแต่การ์เนอร์เต็งหนึ่งคุมลิเวอร์พูลหากอาร์เนอร์สล็อตโดนปลด เลดเต็งแทนอาร์เนอร์ เบทแฟร์นะครับเปิดราคาเต็งกุนซือคนใหม่ลิเวอร์พูลหลังอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตสั่นคลอนจากผลงานแพ้สี่นัดติดยกโอลิเวอร์การ์เนอร์เต็งหนึ่งขณะที่ซเดนีซีดานรั้งเต็งสามนะครับส่วนเจอเก้นคล็อปนั้นไปไกลเลยนะฮะอยู่ที่เต็งห้านะครับบัตรทิโท เบทแฟร์นะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับ คลอดอัตราต่อรองผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมาแล้วหลังเชื่อว่าขาเก้าอี้ของอาร์เนอร์สล็อตเริ่มง่อนแง่นโดยชื่อของซิดีนซีดานอดีตโค้ชทีมเรอัลมาดริดติดอยู่ในโผด้วยในฐานะเต็งสามขณะที่โอลิเวอร์การ์เนอร์กุนซือทีมคริสตัลพาเลซ เต็งหนึ่งเลยนะฮะ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์นะครับกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแม้เขาจะพาทีมลิเวอร์พูลชิวแชมป์พรีเมียร์อังกฤษซีซั่นก่อนมาครอบครองได้อย่างน่าเซอร์ไพรส์แต่สำหรับซีซั่นนี้เขาไม่อาจจะ สานงานต่อผลงานได้ทั้งที่สโมสรทุ่มเงินให้ซื้อนักเตะใหม่มาร่วมทีมด้วยค่าตัวที่แพงลิบลิ่วหลายรายในช่วงซัมเมอร์ ถึงขณะนี้หงแดงแพ้เกมลีกไปแล้วสี่นัดติดต่อกัน และจากที่เคยถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกกลายเป็นว่าสล็อตถูกมองว่ามีโอกาสโดนไล่ออกโดยเท่าที่ผ่านมาเฟเวสปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรสัญชาติอเมริกันเคยปลดผู้จัดการทีมสามรายนับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์ในปี สองพันสิบ ไล่ตั้งแต่รอยฮอดสัน เคนนี่เดกริตและเบรนแดน โรเจอร์ขณะที่เจอเก้นคล็อปนะครับประกาศลาออกเอง สำหรับอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตเบทแฟร์ได้กำหนดอัตราต่อรองเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ถึงกุนซือคนใหม่ของทีมแอนฟิลด์ออกมาแล้วนะครับโดยยกให้โอลิเวอร์ กลาสเนอร์นายใหญ่ทีมคริสตัลพาเลซรั้งเต็งหนึ่งขณะที่เซเนดีนซีดานซึ่งว่างงานมานานนับตั้งแต่อำลาเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกยกให้เป็นเต็งสามนะครับ แม้จะมีชื่อว่า เขาหวังได้คุมทีมชาติฝรั่งเศส ต่อจากดิเดชองหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ เรามาดูอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะฮะเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะฮะ เต็งหนึ่งโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะครับ สามต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสามไม่รวมทุนนะครับเต็งสองอันโดนีอิลารานะครับ สี่ต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุนเต็งสามเซเนดีนซีดานนะครับเก้าต่อสองแทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุน เต็งสี่ยูเลนนาเกลสมันนะครับเจ็ดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนและเต็งห้านะครับเจอเก้งคล็อปเก้าต่อหนึ่งนะฮะแทงหนึ่งจ่ายเก้าไม่รวมทุนนะครับปัดติโถ พลิกโผจริงๆนะฮะ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยก็เป็นชื่อที่เชื่อมโยงกับหลายทีมเลยนะฮะก่อนหน้านั้นก็มีชื่อเชื่อมโยงกับแมนยูนะตอนที่รูเบน อโมริมทำผลงานไม่ดีนะครับเป็นเต็งหนึ่งของอ่าที่มาคุมทีมแมนยูเลยนะฮะจากอ่าทางด้านของร้านรับรันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับตอนนี้ก็มาเป็นเต็งหนึ่งที่มาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับแต่ดูแล้วนะฮะโอ้โห กลาสเนอร์เนี่ยทำทีมคริสตัลพาเลซได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพนะครับ ก็หึมเลยแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าเป็นกุนซือที่มีมันสมองที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ใจจริงอ่ะแอดมินอยากจะได้เจอเก้งคล็อปมากกว่านะครับอ่ะก็ว่ากันด้วยตามเรทของรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษอย่างเบทแฟร์นะครับซึ่งเป็นร้านรับพนันที่มีชื่อต้นๆของอังกฤษเลยนะฮะ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ จากสื่อของเดฟคอปนะฮะสล็อตหนีสื่อหนีวิกฤตลิเวอร์พูลช็อกโลกงดแถลงข่าวก่อนดวลเดือดพาเลซสะท้อนฟอร์มบูแพ้ห้าจากหกนัด เกิดคำถามตัวโตทั่วแอนฟิลด์นะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่ทีมกำลังดิ่งเหว สู่ห้วงวิกฤตแพ้ไปแล้วถึงห้าจากหกเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจสร้างความประหลาดใจโดยยืนยันว่าอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์จะงดแถลงข่าวก่อนเกมตามธรรมเนียมก่อนเกมชี้ชะตาคาราบาวคัพรอบที่สี่ที่จะเปิดรัง รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะ ฟอร์มหายหนีหน้าสื่อ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ลิเวอร์พูลต้องการล้างแค้นให้ได้สถานเดียวหลังถูกพาเลซข่มมิดมาแล้วสองครั้งในฤดูกาลนี้ทั้งการดวลจุดโทษในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์และความพ่ายแพ้ในลีกที่ทำให้ฟอร์มร่วงลงเหวอย่างน่าใจหาย ความพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุด สามสอง ต่อย้ำนะครับว่าเครื่องจักรสีแดงกำลังพังไม่เป็นท่า ทำให้การแถลงข่าวของสล็อตน่าจะเป็นโอกาสสำคัญที่สุดที่เขาจะได้อธิบายและให้ความเชื่อมั่นต่อแฟนบอล แต่สโมสรกลับเลือกที่จะปิดปากเงียบ เหตุผลคือช่องโหว่ทางกฎหมาย สาเหตุที่ถูกเปิดเผยออกมาก็คือกฎข้อบังคับที่หลวม รายงานระบุว่า แม้ผู้จัดการทีมจะมีข้อผูกมัดต้องแถลงข่าวในเกมลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่สำหรับรายการคาราบาวคัพนั้นไม่มีกฎบังคับนะครับทำให้ลิเวอร์พูลใช้ช่องโหว่นี้ยกเลิกการพบปะสื่อไปอย่างสิ้นเชิง งดแถลงข่าวในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ย่อมถูกตีความจากหลายฝ่ายว่ากุนซืออาร์เน สล็อตกำลังเลือกที่จะหนีหน้าสื่อเพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถามหนักๆเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำจนน่าใจหาย และอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักที่รุมเร้าทีมอยู่ ทั้งหมดนี้ทำให้เกมในค่ำคืนวันพุธไม่ได้เป็นแค่เกมฟุตบอลธรรมดานะครับแต่มันคือการเดิมพัน ศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่นครั้งสำคัญของอาร์เน สล็อตว่าเขาจะพาทีมผ่านมรสุมครั้งนี้ครั้งใหญ่ไปได้หรือไม่โดยไม่มีคำอธิบายใดๆจากปากของเขาเลยนะฮะหนักเลยนะฮะถึงขั้นไม่ออกมาแถลงข่าวก่อนเกมนะครับแน่นอนถ้าออกมาเนี่ยโดนคำถามหนักๆแน่นอน ย่านไปว่าเป็นพี่น้องย่านว่าว่าถืกย่านว่าว่าถูกต้องครับเรียบร้อยเลยสล็อตกูเอาแล้วบัดนี้ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อทางด้านของฟุตบอลสามหกห้านะฮะ รูนี่ชี้ลิเวอร์พูลไร้ผู้นำและจับตาภาษากายฟันไดซาร่าชวนกังวลขาดแข้งนำทีม เวนูนี่นะครับแสดงความคิดเห็นถึงวิกฤตของลิเวอร์พูล หลังแพ้สี่นัดรวดชี้ทีมขาดผู้นำในสนามนะครับโดยเฉพาะเวอร์จิลฟานไดและโมซาร่าที่ภาษากายบ่งบอกถึงปัญหาแม้ทั้งคู่เพิ่งจะต่อสัญญาใหม่ เวนูนี่อดีตกองหน้าแมนยูนะครับแสดงมุมมองว่าลิเวอร์พูลขาดนักเตะที่พร้อมเป็นผู้นำในช่วงที่ทีมมีผลงานที่ตกต่ำ สังเกตได้จากภาษากายของเวอร์จิลฟานไดกัปตันทีมและโมซาร่ากองหน้าคนสำคัญซึ่งชวนให้น่ากังวล แทนแฟนบอลหงแดง ลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมีผลงานที่เลวร้ายอย่างไม่น่าเชื่อเนื่องจากพวกเขาแพ้เกมลีกสี่นัดติดต่อกันและถูกกูรูหลายรายฟันธงว่าทีมดังเมอร์ซีไซด์หมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์อย่างแน่นอนแล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับของโรแอนฟิลด์รูนี่ ซึ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกลับไปแสดงห้าสมัยดูว่าสิ่งที่น่าเป็นกังวลที่สุดแทนแฟนบอลหงแดงในช่วงเวลานี้ ไม่มีนักเตะที่มีความเป็นผู้นำอยู่ในทีมเลยโดยเฉพาะฟานไดค์กับซาร่าสองคีย์แมนที่ได้รับสัญญาฉบับใหม่ มันน่ากังวลมากไม่มีใครเห็นสิ่งนี้มาก่อน มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมันเล่นงานพวกเขาอย่างรุนแรง ผมคิดว่าพวกเขากระเสือกกระสนต่อการหาทางแก้ไข อดีตหัวหน้าทีมอังกฤษเอ่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม นี่คือเวลาที่ทั้งผู้จัดการทีมและผู้นำในทีมจำเป็นจะต้องหาทางแก้ไขให้เร็วที่สุดเวอร์จิลฟานไดค์กับโมซาร่าเซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเป็นผู้นำที่แท้จริงของทีมในซีซั่นนี้ ผมคิดว่าภาษากายบอกคุณได้มาก และผมคิดว่าเราได้เห็นภาษากายที่แตกต่างไปจากทั้งสอง พวกเขาเป็นนักเตะชั้นยอดของทีม และหากภาษากายของทั้งสองไม่ถูกต้อง มันจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นด้วย ลูนี่ลงท้ายว่า ผมอาจคิดผิดในเรื่องนี้ แต่หากผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือเป็นผู้จัดการทีม มันจะเป็นสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดนะครับ ลูนี่พูดก็ มีเหตุผลเลยนะฮะ เราไปต่อกันที่ สื่อของฟุตบอลสามหกห้านะครับ ฮันเรดแชมป์ลิเวอร์พูลหลังแพ้สี่นัด ติดหลุดเต็งพรีเมียร์ลีกแล้วนะฮะ หงโดนลดเรทอีก ผลงานที่ย่ำแย่ต่อเนื่องของลิเวอร์พูลของเรานะครับทำให้เบ็ตสามหกห้าปรับราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกหลุดยาวเลยนะฮะอยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งหลังพ่ายสี่นัดรวดขณะที่อาร์เซนอลยังนำเต็งหนึ่ง สี่ต่อเก้าและแมนซิตี้ขยับมาเป็นเต็งสอง เก้าต่อสองนะฮะ แม้ฤดูกาลนี้ยังไม่ถึงกลางฤดูกาลเลยนะฮะแต่สถานการณ์ของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดหลังผลการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่อาร์เซนอลคว้าชัยชนะขณะที่แมนซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูลต่างพลาดท่าพ่ายในเกมเดียวกัน จากอัตราต่อรองล่าสุดของเบ็ตสามหกห้านะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของแดนผู้ดีระบุว่าทีมปืนใหญ่ถูกปรับราคาขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนอนมาที่ สี่ต่อเก้า แทงเก้า ได้สี่ไม่รวมทุนจากเดิม สี่ต่อหก เพื่อยุติการรอคอยแชมป์ลีกสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีขณะที่เรือใบสีฟ้าถูกขยับออกไปจาก สามต่อหนึ่ง ไปเป็น เก้าต่อสอง ส่วนของแดนแชมป์เก่าที่แพ้ในลีก สี่ นัดติดต่อกันถูกขยับราคายาวไปจนถึง เจ็ดต่อหนึ่ง ซึ่งจากเดิมอยู่ที่ สี่ต่อหนึ่ง นะฮะ ส่วนตลาดท็อปโฟร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันโดยปอนมัดที่ขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงถูกปรับราคาจาก เจ็ดต่อหนึ่ง เหลือ เจ็ดต่อสอง โดยมีการจบติด สี่ อันดับแรกขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะ สาม นัดติดหลังจากเกมล่าสุดถล่มไบรตัน สี่สอง ถูกปรับราคาจาก หกหนึ่ง เหลือ เก้าสี่ ในการลุ้นโควต้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และทางตรงข้ามเชลซีที่แพ้ซันเดอร์แลนด์คาบ้านถูกลดโอกาสติดท็อปโฟร์จาก สี่ต่อห้า เหลือเพียงแค่ สิบเอ็ดต่อแปด ส่วนทีมแมวดำที่รั้งอันดับที่สามณตอนนี้ซึ่งเคยเปิดราคาก่อนซีซั่นไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง ตอนนี้ถูกลดลงเหลือเพียง ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง หลังสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์ในลีกฤดูกาลนี้ อัปเดตเรทแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ล่าสุดนะครับ เต็งหนึ่งอาร์เซนอล สี่ต่อสิบเอ็ด เต็งสองแมนซิตี้ เจ็ดต่อสอง เต็งสามลิเวอร์พูล เจ็ดต่อสี่ เต็งสี่แมนยู ยี่สิบต่อหนึ่ง เต็งห้าเชลซี สี่สิบต่อหนึ่ง นะครับ ลุ้นแชมป์ยากนะครับลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังยากเลยตอนนี้นะฮะเอาเป็นว่า ขอนัดต่อนัดแล้วกันนะครับกูยังไม่ได้คิดถึงไกลตอนนั้นล่ะนะครับเพราะกูยังไม่เห็นทางเลยนะฮะตอนนี้ยังมั่วสเปะสปะกันอยู่นะครับ เราไปต่อกันที่ สื่อทางด้านของ ลิเวอร์พูล ดอท คอม กันหน่อยนะฮะ สงครามประสาทเดือดนะครับ พาเลท ขยี้แผลสดโพสต์รูปเกฮียิ้มเย้ยหงก่อนบู๊ถ้วยคาราบาวครับนะฮะ นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลนะครับแต่คือสงครามจิตวิทยาขนาดแท้เมื่อคริสตัลพาเลซจุดไฟให้เดือดพล่านก่อนเกมคาราบาวครับด้วยการขยี้แผลเก่าลิเวอร์พูลแบบจงใจโดยโพสต์ภาพมาร์คเกฮีประกันหลังที่หงแดงอกหักชั่วคว้าตัวในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะพร้อมรอยยิ้มเย้ยหยันส่งสัญญาณว่าศึกในค่ำคืนวันพุธนี้มีเรื่องราวมากกว่า ผลแพ้ชนะนะฮะ ตัวแสบที่ชื่อคริสตัลพาเลซดูว่าปราสาทเรือนแก้วจะกลายเป็นฝันร้ายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่การยัดเยียดความพอใจในนัดแรกในลีก หรือการดวลจุดโทษชนะในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์แต่พวกเขาก็ยังเป็นผู้ที่ดับฝันการเสริมทัพของหงแดงด้วยการล้มดิวมาร์เกฮีในวินาทีสุดท้ายนะฮะให้กลายเป็นอากาศธาตุและเพื่อตอกย้ำความเจ็บปวดนั้นก่อนเกมที่ทั้งสองทีมจะโคจรมาพบกันอีกครั้ง โซเชียลมีเดียของคริสตัลพาเลซก็ได้ปล่อยหมัดเด็ดด้วยการโพสต์รูปมาร์เกฮียิ้มร่าประกอบกับข้อความ เตรียมดวลกับลิเวอร์พูลอีกครั้งซึ่งในทางการทูตฟุตบอลแล้วนี่คือการหยามกันซึ่งซึ่งหน้าซึ่งเป็นการส่งสารทารกที่ชัดเจนที่สุด สล็อตหนีสื่อท่ามกลางวิกฤตในขณะที่พาเลซกำลังสนุกกับการเล่นสงครามประสาทฝากฝั่งแอนฟิลด์กลับปกคลุมด้วยความเงียบงันเมื่อมีการยืนยันว่าอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจยกเลิกงานแถลงข่าวก่อนเกมอย่างน่าประหลาดใจ แม้จะเป็นสิทธิ์ที่ทำได้ในรายการคาราบาวคัพแต่การกระทำนี้สวนทางกับตัวเขาเองในฤดูกาลที่แล้วและเกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตศรัทธาเมื่อทีมแพ้ไปถึงห้าจากหกนัดหลังสุด การหลีกเลี่ยงสื่อของสล็อตจึงถูกตีความได้ไม่ยากว่านี่คือสัญญาณของความกดดันอย่างมหาศาลที่เขากำลังเผชิญอยู่ ศึกคาราบาวคัพในค่ำคืนวันพุธนี้จึงไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาอีกต่อไปแต่มันคือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของลิเวอร์พูลที่กำลังโดนท้าทายทั้งในและนอกสนามท่ามกลางความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะ โอ้ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะ ทำอะไรก็แย่ไปหมดเลยสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะครับ เฮ้ย เขาบ่ได้หนีบ่ได้หยังดอกอาจจะบ่อยากตอบก็ได้นะครับเพราะสื่อแม่งถามแต่ละคำถามนี่แม่งหนักเหมือนกันนะ นะฮะ อ่ะ เราปิดท้ายกันที่ทางด้านของ ลิเวอร์พูล ดอท คอม กันหน่อยนะครับ ปากพาจนสล็อตสารภาพจุดตายหงแดงมอบคู่มือพิชิตให้คู่แข่งทั่วทั้งลีกนี่คือความผิดพลาดมหันต์เสียงวิจารณ์ดังกระหึ่มใส่อาร์เนอร์สล็อตหลังเจ้าตัวสารภาพบาปกลางสื่อว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาใหญ่ในการรับมือแท็กติกลับลึกและลูกโยนยาวกลายเป็นการมอบพิมพ์เขียวชั้นดีให้คู่แข่งทุกทีมใช้เป็นอาวุธทิ่มแทงหงแดงที่กำลังดิ่งเหวแพ้รวดสี่นัดติด คำสารภาพที่อาจทำแอนฟิลด์ลุกเป็นไฟ วิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่บังเกิดขึ้นในแอนฟิลด์หลังความพ่ายแพ้ต่อคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูสล็อตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในสิ่งที่กุนซือระดับโลกไม่ควรพูด มันยากเสมอที่ต้องเล่นกับทีมที่ลงไปตั้งรับลึกและเน้นเล่นบอลยาวเป็นหลัก คำพูดเพียงประโยคเดียวนะฮะไม่ต่างอะไรกับการชี้เป้าไปที่แผลเวอะวะของทีมตัวเองและยื่นคู่มือฉบับสมบูรณ์ ให้กับผู้จัดการทีมคนอื่นว่า หากอยากจะชนะลิเวอร์พูลจงทำแบบนี้ ทำไมคุณถึงพูดอะไรแบบนั้นออกสื่อ ไนเจล ลีโอโคเกอร์อดีตกัปตันทีมเวสต์แฮมตั้งคำถามอย่างเผ็ดร้อนคุณกำลังบอกว่าทุกทีมที่จะเจอว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไรและแน่นอนว่าหลังจากนี้พวกเขาจะเล่นงานคุณด้วยวิธีนั้น จากพิมพ์เขียวสู่ฝันร้ายในสนามจริง คำวิจารณ์นั้นกลายเป็นความเป็นจริงที่น่าเจ็บปวดทันทีเมื่อเกมล่าสุด ลิเวอร์พูลบุกไปโดนเบรนท์ฟอร์ดทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องบอลไดเรกและลูกกลางอากาศสอนมวยด้วยสกอร์ สองสาม ตอกย้ำว่าพิมพ์เขียวของสล็อตนั้นใช้ได้ผลจริงสถานการณ์ของหงแดงเข้าขั้นโคม่าจากที่เคยผงาดเป็นจ่าฝูงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนตอนนี้พวกเขารูดมั่นดิ่งลงมาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนอย่างน่าใจหายสล็อตเองก็ดูจะจนมุมกับสถานการณ์เขายอมรับอีกครั้งว่าหลังจบเกมล่าสุดว่าทีมอื่นๆรู้แล้วว่าต้องใช้กลยุทธ์แบบไหนเล่นงานเราและเรายังหาทางรับมือไม่ได้แม้จะพยายามอธิบายว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทีมในช่วงซัมเมอร์แต่การยอมรับ ว่าแพ้สี่นัดติดคือสิ่งที่เหนือความคาดหมายก็ยิ่งแสดงเห็นว่าเขากำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดของตัวเองณเวลานี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่อาร์เนอร์สล็อตว่าเขาจะแก้เกมในสนามและนอกสนามอย่างไรหลังจากที่ได้มอบอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดให้กับศัตรูด้วยมือของเขาเองนะฮะ โอ้ลูกพี่เอ้ย ก็ไปพูดนัดแพ้แมนยูนะฮะบอกว่า รับมือกับ ทีมที่ตั้งรับลึกแล้วก็ลูกโด่งไม่ได้นะครับยังหาวิธีไม่ได้พอมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดมันใช้กลยุทธ์นี้เลยนะฮะเอาอีกแล้วบัตตานีหาทางแก้วเด้อลูกพี่เอ้ย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับอากาศก็หนาวแล้วนะฮะแอดมินใส่เสื้อกันหนาวนะครับตอนนี้อยู่อุบลนะครับยี่สิบสององศานะครับเช้าๆอากาศดีเหลือเกินนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันครับช่องเล็กๆช่องนี้ติดตามข่าวสารสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราไปพร้อมๆกันนะครับร่วมเชียร์ด้วยกันนะฮะกดติดตามและกด Subscribe นะครับส่วนทั้งเพจ อ่าก็มีให้ได้ไปร่วมสนุกกันนั่นก็คือชื่อว่าเพจท่านแมวนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดไว้ที่อ่าคอมเมนต์นะฮะก็ไปร่วม แสดงความคิดเห็นนะครับมาร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับถ้าหากอ่าอยากจะมีความคิดเห็นอะไรก็ ใส่ลงไปเลยนะครับความรู้สึกนะครับแอดมินตอบเกือบทุกคำถามเลยนะครับแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยส่วน YouTube นะครับก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ